วันนี้หนูพาพ่อมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะสอนพ่อจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร ปกติพ่อจะจ่ายผ่านเงินสด เดี๋ยววันนี้จะให้ลองจ่ายผ่านแอป
โอ
พ่อเข้าธนาคารของหนูอะ
้
แอปธนาคารหนูอะเห็นปะพ่อเห็นปุ่มสแกน
สแกนเลย
อ๋อ
รับจ่ายใช่ไหมพอเข้ามา
อ่ะโอเค
เออ
อ่ะ
แล้วก็สแกนเลยสแกน
สแกนรับจ่ายเสร็จอ่ะ
อ้าวสแกนแล้ว
อุ้ย ไปเออสแกนแล้วอุ้ยแป๊บเดียวทำไมไวจังอ่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วพ่อก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเท่าไหร่นะคะ 115 115
ใส่จำนวนเงิน 115 บาทจ้ะ
ใช่อ่ะกดตกลงไม่ต้องไม่ต้องจุดศูนย์ศูนย์พ่อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
.00 ต้องสิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอา
ก็พ่อกดทุกครั้งเลย 00อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกดไม่ต้องกดพ่อเอาแค่นี้พอ
อ่ะ
กดตกลง
115 จ้ะกดตกลงโอเค
อ่า ต่อไปต่อไป
กดต่อไป
อ่า เรียบร้อยแล้วก็เช็คเช็คก่อนถูกไหมยืนยันไปยืนยัน
กดยืนยัน
ใช่ใช่
โอเค
เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันมีจุดศูนย์ศูนย์มาให้พ่อเองเห็นไหม
เนี่ยเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
อ่ะ
<laughs>
งงไหม
ไม่งง
ทำได้ยัง
ง่ายมาก
หน้าเข้ามาหน้าแอปปุ๊บเนี่ยเห็นปะ
อุ้ยระวังเดี๋ยวหล่น
แล้วพ่อดูพ่อเข้ามาหน้าแอปปุ๊บพ่อก็เข้ามาที่สแกนรับจ่ายได้เลยไม่ต้องกดตรงธุรกรรมไม่ต้องพ่อเข้ามาที่ตรงสแกนรับจ่ายข้างล่างเนี่ยเห็นปะ
อ่าโอเค อ่าอ่า อ่า
เออนั่นแหละแล้วก็สแกนได้เลย
แล้วเมื่อกี้พ่อไปกดตัว B
ไม่ต้องไม่ต้อง
เมื่อกี้ไงตอนแรกเออไม่ต้องแล้วก็กดสแกนเออ
เออไม่ต้องไม่ต้อง เออสแกนได้ แล้วก็สแกน
จากนั้นมันก็ปุ๊บไปเลย
ฝากติดตามช่องของลูกด้วยค่ะ
อ๋อเออช่องของลูกช่อง เออ
<laughs>
เชื่อหนูสิเออ
จำได้ได้ไงเนี่ย
เออเออเชื่อหนูสิ
เออเออ ขอบคุณนะคะ
จ้ะโอเค thank you.